ข้อที่ 57 ข้อใดไม่ได้เกิดจากการชักนำหรือกระตุ้นจากออกซิน กไก่การออกดอกของสับปะรด ขอไข่การแตกแขนงกิ่งด้านข้าง คอควายการแบ่งเซลล์และการเจริญเปลี่ยนแปลงของเซลล์ นะคะ Choice ก็คือต้องรู้ว่าข้อใดถูกบ้างนะ ทีนี้เรามาดู choice ทีละข้อนะคะ การออกดอกของสับปะรดเนี่ย เกิดจากเอทิลีน อันนี้เป็นความรู้ที่ต้องจำไว้นะ เอทิลีนเนี่ยนอกจากกระตุ้นให้ ผลไม้สุกนะคะ และเกิดการสุกของพวก เกิดการ งอกของเมล็ดอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ยังทำให้เกิดการออกดอกของสับปะรด แล้วก็ เกิดการเปลี่ยนเพศของดอกบางชนิดด้วย นะ การแตกแขนงและกิ่งด้านข้าง การแบ่งเซลล์ การเจริญเปลี่ยนแปลงของเซลล์เนี่ย เดี๋ยวเรากลับมาดูโจทย์นิดหนึ่งข้อใดไม่ได้เกิดจากการชักนำหรือการกระตุ้นจากออกซิน การแตกแขนงและกิ่งด้านข้างเนี่ยเป็นหน้าที่ของไซโตไคนิน ส่วนตัวของออกซินเองเนี่ย ออกซินผลิตที่ปลายยอดอ่อน นะ พยายามให้เกิดการแบ่งเซลล์และการยืดของเซลล์ เพื่อให้เกิดการเจริญเติบโต ในแนวสูงนะ หรือเป็น primary growth นะคะ ในตัวออกซินเนี่ย เมื่อเป็น primary growth เนี่ย มันจะสูงขึ้นด้านบนเสมอ มันก็จะพยายามไม่แตกกิ่งด้านข้างนะคะ ในตัวของออกซินจะไปยับยั้ง การแตกแขนงและกิ่งด้านข้าง เพื่อให้เกิดการ ยืดขนาดนะคะ ในแนวสูงให้ได้มากที่สุด โอเค ส่วนคอควายการแบ่งเซลล์และการเจริญเปลี่ยนแปลงของเซลล์เนี่ย การเจริญเปลี่ยนแปลงของเซลล์ก็คือการเปลี่ยนไปเป็น เนื้อเยื่อถาวร นะ ซึ่งหน้าที่นี้เนี่ย เนื่องจากเป็นคำว่าและแปลว่าต้องถูกทั้งสองอันใช่ไหม การแบ่งเซลล์เนี่ยเกิดขึ้นโดยออกซินจริง แต่ว่าการเจริญเปลี่ยนแปลงของเซลล์เนี่ยไม่ใช่ การเจริญเปลี่ยนแปลงของเซลล์จะเป็นหน้าที่ของไซโตไคนิน นะคะ ดังนั้นแล้วข้อ 5 17 เนี่ยก็ไม่มีข้อใดถูกเลย นะ ก็จะตอบข้อ 4 คือก ข และค.